เฮ้ สภาสูงไฟเขียว กฎหมายคุ้มครองแรงงาน ลาคลอดได้ 120 วัน ที่รัฐสภาในการประชุมวุฒิสภาที่มีนายบุญส่งน้อยโสพล รองประธานวุฒิสภาคนที่2ทำหน้าที่ประธานในที่ประชุม ได้พิจารณาเห็นชอบร่างพระราชบัญญัติพรบคุ้มครองแรงงาน วงเล็บ ฉบับที่พศ ที่ผ่านสภาผู้แทนราษฎรด้วยเสียงเอกฉันท์125 เสียง งดออกเสียง 5 เสียง หลังจากที่ที่ประชุมได้พิจารณารายละเอียดเป็นรายมาตราแล้วเสร็จสำหรับการพิจารณาเป็นรายมาตราที่ประชุมเห็นชอบตามที่สภาผู้แทนราษฎรพิจารณา ซึ่งมีสาระสำคัญต่อการเพิ่มสิทธิการลาคลอดของลูกจ้างหญิงไม่เกิน 120 วัน และให้สิทธิลาต่อเนื่องเพื่อเลี้ยงดูบุตรได้อีกไม่เกิน 15 วัน ในกรณีที่บุตรมีภาวะเจ็บป่วยที่เสี่ยงต่อการเกิดโรคแทรกซ้อน มีความผิดปกติ หรือมีภาวะความพิการ ทั้งนี้กำหนดให้ได้รับค่าจ้าง 50% ของอัตราค่าจ้างในวันทำงานนอกจากนั้นให้ลูกจ้างมีสิทธิลาเพื่อช่วยเหลือคู่สมรสซึ่งคลอดบุตรได้ไม่เกิน 15 วัน โดยใช้สิทธิก่อนหรือในวันที่ลาภายใน 90 วัน นับแต่วันที่บุตรคลอด ซึ่งยังจะได้รับค่าจ้างเท่ากับค่าจ้างในวันทำงานตลอดเวลาที่ลาแต่ไม่เกิน 15 วันสำหรับประเด็นค่าจ้างกำหนดให้นายจ้างจ่ายค่าจ้างหญิงที่ลาคลอดบุตรเท่ากับค่าจ้างในวันทำงานตลอดระยะเวลาที่ลาแต่ไม่เกิน 60 วัน หรือตามที่กำหนดไว้ในพระราชกฤษฎีกาหลังจากนี้สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาจะดำเนินการตามขั้นตอนเพื่อประกาศใช้เป็นกฎหมายต่อไป ทั้งนี้ตามร่างกฎหมายกำหนดให้ร่างพรบดังกล่าวมีผลบังคับใช้หลังจากที่ได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้ว 30 วัน